วันอังคารที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 8 นาฬิกา ณ ศาลาพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านอีสาน วัดวุฒาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีต้อนรับตราตั้ง รองเจ้าคณะตำบลบ้านหว้า เขต 1 พระครูอนุกูลธรรมวุฒิ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวุฒาราม รองเจ้าคณะตำบลบ้านหว้า เขต 1 โดยมีพระราชประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดเทพปูรณาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระครูสิริสารวุฒิคุณ เจ้าอาวาสวัดวุฒาราม พระครูวิสุทธิธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ รองเจ้าคณะอำเภอกระนวน เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูสุธีกิตติวรญาณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น พระเถรานุเถระ นายกฤษณวรุณ ชัยนิต รองประธานสภาเทศบาลนครขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาส ผู้นำชุมชน และพุทธศาสนิกชน ร่วมถวายมุทิตาสักการะ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ขบวนแห่ตราตั้งรองเจ้าคณะตำบลบ้านหว้า เขต 1 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที เจ้าหน้าที่เชิญตราตั้งสู่ศาลาพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านอีสาน จากนั้นพระครูอนุกูลธรรมวุฒิ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวุฒาราม รองเจ้าคณะตำบลบ้านหว้า เขต 1 ถวายสักการะพระมหาเถระ และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะบูรพาจารย์ ทอดผ้าไตรบังสุกุล 8 ไตร จากนั้นพระครูอนุกูลธรรมวุฒิ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวุฒาราม รองเจ้าคณะตำบลบ้านหว้าเขต 1 จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล ในการนี้นายกฤษณวรุณชัยนิต รองประธานสภาเทศบาลนครขอนแก่น อ่านตราตั้งรองเจ้าคณะตำบลบ้านหว้าเขต 1
ด้วย อาศัย อำนาจตามความในข้อ 24 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 ในวงเล็บ 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระครูอนุกูลธรรมวุฒิจรัญ ฉายาชุตินโร อายุ 58 พรรษา 33 วิทยาฐานะ พระธรรมเอก พุทธศาสตร์บัณฑิต วุฒาราม ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพุทธาราม ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะตำบลบ้านหว้าเขต 1 อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตตำบลของตนตามที่เจ้าคณะตำบลมอบหมาย ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลเทอญ
พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา พระราชประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดเทพปูรณาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น กล่าวสัมโมทนียคาถา ประธานฝ่ายฆราวาสและศิษยานุศิษย์ถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีกรวดน้ำรับพร